สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคนวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ทุกคนที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันกับตัวเด่นแล้วแหละค่ะทุกคน แต่ว่าเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายลูดมีวันละสองตัวเท่านั้น สามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่เจ็ดหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนขาหลุดมีจัดพี่น้อง ช่วงช่วงหลุดช่วงนี้นิเคอิ vip หลุดติดต่อกันสองวันแล้วนะคะ ทุกคนพี่น้องหยุดพักผ่อนก่อนเด้อค่ะ ไปเบิ่งหุ้นอื่นก่อนพี่น้อง รอบเช้านะคะ ทุกคนใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์รอบบ่ายให้ศูนย์และเก้านะคะมา แปด เก้า สี่ สอง ห้านะคะ ทุกคนหลุดค่ะทุกคนมาเข้าเก้าของรอบบ่ายเนาะค่ะ รอบบ่ายให้ศูนย์และเก้ามาห้าแปดแปดสี่หกหลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้าหลุดรอบบ่าย แปดมาสองเด้งนะคะ ผู้คนใครที่ชอบเลขเด่นประจำวันก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดเนาะค่ะ เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่แปดวัน พุธ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่เจ็ดและหก เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า หกเจ็ด หกศูนย์ หกเก้า หกสี่ หกแปด หกห้า เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้านะคะเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าห้า ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตะเด่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดหกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า หกเจ็ดหกศูนย์หกเก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้า เก้าค่ะเก้าเจ็ดเก้าหก เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน มักคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับด้วยพี่น้องค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ได้รับชมเหลือสี่คู่ต่อวันนะคะทุกคนต่อรอบเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนมาดูกันค่ะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ เอฟ ซี ค่ะเด่นรอบบ่าย อยู่ที่ศูนย์และเก้ารอบเช้าเจ็ดกับหกกับสี่กับเก้าเด่นประจำวันเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ หกค่ะหกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหกติดคู่ตัวเด่นหกเก้าเก้าหกค่ะทุกคน ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะถ้าท่านชอบเนาะค่ะพี่น้องเลขศูนย์ประจำวันพุธนะคะทุกคนเอาไปใส่ได้เบิดมือนะคะทุกคนเก้าค่ะเก้าสี่สี่เก้า เก้าเก้านะคะทุกคน เก้าสี่สี่เก้าเป็นติด เลขเด่นประจำวันเนาะค่ะเก้าสี่สี่เก้า เก้าเก้านะคะทุกคนค่ะก็ แล้วแต่ ความมักความชอบแล้วแต่พี่น้องติด ตกแล้วแล้วพี่น้องขาแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบด้วยพี่น้องเด้อชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะทุกท่านสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะวันที่ เออวันนิเคอิ vip พี่น้องวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆกันสุภูทุกคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ